AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ 12 plus
จริงๆแล้วมันคือชีวิตของเราเราเองต้องรักษาชีวิตของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นมะเร็งที่ถ้า early detection เนี่ยเราสามารถรักษาหายได้เป็นปกติเลยนะคะ
ใช่แล้ว
เราพบเร็วเท่าไหร่เราก็หายขาดค่ะ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไปแล้วค่ะ
ช่วงนี้ไปพูดคุยกับพี่นุ่นกันต่อ ในฐานะทูตมะเร็งเต้านมแห่งศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถค่ะ
ถามสักนิดนึงดีกว่าว่าเรื่องของมะเร็งเต้านมเนี่ยเดือนนี้ก็เป็น
ค่ะ
เรื่องการปกป้องตัวเองนะคะแบบว่าสำหรับเรื่องโรคมะเร็งเต้านม ซึ่งเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตผู้หญิงไทยอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลย
ตอนนี้ แซงหน้ามะเร็งปากมดลูกไปแล้ว
ค่ะ
แบบว่าคนเป็นกันเยอะมาก แล้วก็ส่วนใหญ่จะเจอแบบสายไปแล้วอะเป็นขั้น 3 ขั้น 4 อย่างพี่นุ่นเนี่ยมีใครใกล้ๆตัวที่เป็นโรคนี้บ้างไหมคะ
ก็มีนะคะเคยเจอช่างแต่งหน้า
โอ้ช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้าก็เคยถามเขาว่าเป็นอะไรยังไงแต่ว่าของ
ค่ะ
อะไรไม่เหมือนกันใช่แล้วก็ต้องทำคีโมอย่างเวลาที่เห็นเขาเวลาทำหลังคีโมรู้สึกมันทรมานมาก
จริงเหรอโอ้ อืม
บางทีก็ผมร่วงด้วยคือแบบผิวเผลออะไรเงี้ยก็ไม่ดีเลยแต่ว่าตอนนี้คือยังโชคดีที่ว่าเขาก็ยังไม่เป็นอะไรตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ปกติ
ใช่แบบหนาวเข้ากระดูกอ๋อ 2 3 อ๋อยังมีชีวิตอยู่ยังสู้นั่นอยู่ยังลุยอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่านึกว่าโรคทุกโรคนะรวมถึงโรคนี้ด้วยเนี่ยกำลังใจก็สำคัญมากๆด้วย
อืม
อย่างตัวนุ่นเองก็มีโอกาสได้ไปตรวจเหมือนกัน
อ๋อไปตรวจมาแล้วนี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมตัวอย่างของผู้หญิงรุ่นใหม่หลายๆคนกลัวไงว่าอุ๊ยอายหมออุ๊ยเดี๋ยวแมมโมแกรมต้องเจ็บต้องมาหนีบหน้าอกเราแล้วหลายคนก็เลยแบบไม่กล้า
ไปตรวจ ค่ะไม่เจ็บเลยไม่อะไรเลยแล้วจริงๆทุกๆอย่างเนี่ยมีความสำคัญกับชีวิตเรามากเพราะฉะนั้นคือนุ่นเองก็ไม่ได้มีแค่ครอบครัวอย่างเดียวใช่ไหมคะไม่ใช่มีคุณต๊อดอย่างเดียวก็จะมีครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่ที่เรายังต้องแบบดูแลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอ้ยเราไม่แข็งแรงเราไม่สบายเราป่วยอะไรไปเนี่ยมันก็ไม่มีใครที่จะดูแลครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ดูแล อืม ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเราได้ตรวจก่อนมีโอกาสได้รู้รักษาได้ทันการรักษาก็ง่ายขึ้น
อืม ค่ะ อ่า
ก็เป็นเรื่องที่ดีกับตัวเองแล้วก็คนรอบๆข้างด้วย
แล้วโดยส่วนตัวพี่นุ่นเนี่ยมีวิธีการแบบสำรวจตัวเองอะไรบ้างไหมเอ่ยในช่วงระหว่างปีปีหนึ่งนะที่เราไปตรวจสุขภาพอะไรอย่างนี้
คือนุ่นเองจะได้รับคำแนะนำจากคุณหมอเพราะว่าเวลาที่เราตรวจเนี่ยคุณหมอก็จะแบบว่าลองสังเกตตัวเองนะคือเราไม่รู้ว่าใน1ปี2ปีเอ๊ะมันจะมาเมื่อไหร่แล้วบางทีเราไม่รู้
ค่ะ อืม เอออาจจะมาช่วงนั้น ค่ะ
หรือซีสหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะคล้ายๆกันอะไรเงี้ยค่ะเขาจะมีวิธีการสอนให้จับแบบนี้แบบนี้หลายๆแบบอะไรเงี้ยค่ะให้รอบๆว่าเออถ้าแบบนี้คือใช่แบบนี้คือไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อ่า อืมก็สามารถทำได้เวลาอาบน้ำหรือทาครีมอะไรแบบนี้
ใช่ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าอายนะคะก็เป็นเรื่องที่แบบสามารถทำได้ทุกคนนะคะอย่างเรื่องอาหารการกินต่างๆเนี่ยค่ะมันก็สำคัญมากเพราะว่าบางทีเมื่อก่อนจะชอบทานมากของไม่ไหม้อะ
ค่ะ โอ้สำคัญเนาะ ค่ะ อุ้ยเหมือนกัน
แต่เดี๋ยวนี้พอเห็นปุ๊บอ่ะ ก็ เล็มออกไปก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยด้วย
<laughs> เล็มไปนิดนึงอ๋อ ตอนนี้นี่ก็ทั้งงานแสดงแล้วก็มีร้านอาหารเปิดโรงเรียนนาฏศิลป์ก็ยังมีอยู่ตอนนี้
ยังมีอยู่ค่ะยังไม่ปิดนะคะยังมีอยู่
ยังมีอยู่นาตกะใช่ไหมคะนาตกะหนูนี่ไปเรียนได้ใช่ไหม
<laughs> หน้าตะกะค่ะ
<laughs> หนูแทนตัวเองแบวมากแล้วก็ร้านอาหารแสนแซ่บตอนนี้กี่สาขาแล้วว่าเยอะมาก
ค่ะ แสนแซ่บตอนนี้มี4 สาขา
4 แล้วโอ้โหขยายเร็วมาก
ค่ะ แล้วก็ Heaven Toilet เป็นรถห้องน้ำ
อุ้ยเป็นไง อุ้ยเจ๋งมากเลยมันแบบคือแบบว่าไปสมมติมีคอนเส
ค่ะ เหมือนเวลาเราไปอีเวนต์ไปิงานเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็จ้างได้คือรถห้องน้ำติดแอร์ก็สบายสะดวกสบายแล้วก็ข้อสำคัญคือสะอาดค่ะ
ร์ต อ๋อ อุ้ยดี และอย่างพี่นุ่นเองเนี่ยดูแลตัวเองดีแล้วมีวิธีดูแลสามียังไงบ้างไหมคะ แบบ
ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
ไม่ได้ไปนั่งแบบเอ้ยทำอาหารเพราะคงยุ่งมากเนาะไม่มีเวลาขนาดนั้น
คุณตอจะเป็นคนทำค่ะ
เอาจริงเหรอเป็นงั้นไป
จริงจริงจริงคุณตอเป็นคนทำแต่เราก็จะไปช่วยบ้างแต่พอเวลาจะเข้าไปช่วยเขาก็แบบให้ช่วยอะไรไหมเขาก็นิ่งแป๊บนึงเออนั่งดูอยู่เฉยๆก็ได้
อ๋อ อืม นั่งส่งพลังจิตกำลังใจให้
เพราะว่าถ้าเกิดคนทำไม่เป็นแล้วไปทำไปอยู่ใกล้ๆเขาเขาก็จะแบบไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเข้าใจโอ้โหตายแต่ก็เป็นคู่สามีภรรยาคู่แต่งงานที่น่ารักมากๆเลยนะคะอย่างนี้พี่นุ่นในฐานะผู้หญิงที่เป็นแบบว่าไอดอลของผู้หญิงหลายๆคนเป็น superwoman แล้วก็ยังเป็นแบบ career woman ด้วยเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากกับผู้หญิงไทยทุกๆคนบ้างไหมคะ
ค่ะนุ่นเชื่อว่าในสังคมทุกวันนี้นะคะ โรคร้ายต่างๆเชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆบางครั้งเราก็รู้บางครั้งเราไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำเราไปเป็นอะไรมาบ้างก็ไม่รู้แต่ถ้าหากว่าเรามีโอกาสปีละแค่หนึ่งครั้งนะคะไปตรวจสุขภาพทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้ดูแลตัวเองมากขึ้น
อืม ค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนรักษาสุขภาพไปเยอะนะคะเพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อคนรอบข้างด้วยค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณพี่นุ่นมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมซึ่งแหวนก็หวังว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะได้ข้อคิดนะคะแล้วก็คำแนะนำดีๆไปไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวและอย่าลืมนะคะแหวนขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยในฐานะที่เคยผ่านและประสบกับโรคนี้มาก่อนแล้วบอกได้เลยนะคะว่าถ้าคุณผู้หญิงยิ่งไปตรวจได้เร็วก็จะยิ่งรักษาได้เร็วเพราะว่าแหวนก็เชื่อว่าทุกๆท่านก็อยากจะอยู่กับคนที่คุณรักไปนานๆเพราะฉะนั้นรีบไปตรวจมะเร็งเต้านมกันนะคะ แล้ววันนี้แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ แล้วก็อย่างนี้ว้าวแหวนแหวนแล้วก็ติ๊ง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  ว้าวแหวนแหวน
ว้าวแหวนแหวน
อุ้ยนี่รายการคุณน้องค่ะว้าวแหวนแหวนใช่แล้ว